ปทุมธานี ชาวบ้านร่วมพิธีทำบุญครบรอบ สี่ ปี ไอ้ไข่วัดบางเตยกลางสามโคก ปทุมธานี คึกคัก ณ วัดบางเตยกลาง ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดบางเตยกลาง พบพระครูสุทธิธีราจารย์ พระอาจารย์อนงค์ เจ้าคณะตำบลกระแชงบ้านปทุม เจ้าวาดวัดบางเตยกลาง เนื่องจากทางวัดบางเตยกลางได้จัดพิธีทำบุญครบรอบ สี่ ปี การสร้างไอ้ไข่แห่งวัดบางเตยกลาง สืบเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ทางวัดบางเตยกลางได้จัดพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรูปหล่อ และเหรียญไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ปลุกเสก มีวัตถุมงคล รูปหล่อ และเหรียญไอ้ไข่ มีพระสงฆ์ทรงพระศักดิ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ พิธีปลุกเสกไอ้ไข่ ด้านนายสังวานพัฒนผล กรรมการวัดบางเตยกลางได้กล่าวเสริมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้เป็นวันครบรอบ สี่ ปีในการสร้างไอ้ไข่แห่งวัดบางเตยกลาง มีการทำบุญเลี้ยงพระเพล มีประชาชนที่เคารพนับถือไอ้ไข่ออกโรงทาน ให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานได้รับประทานฟรี นอกจากนี้ยังมีการจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดเพื่อบูชาไอ้ไข่ เลขประทัด เก้าสี่สองห้าเจ็ด และได้มีประชาชนร่วมทำบุญครบรอบ สี่ ปี ไอ้ไข่ได้ยอดปัจจัย สี่พันหกสิบ บาท สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน News24
วานพัฒนาผล คณะกรรมการวัดบางเตยกลาง วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบที่ไอ้ไข่มาอยู่วัดบางเตยกลาง เท่ากับ สี่ ปีเต็ม วันนี้เราจึงจัดการทำบุญครบรอบ ให้ไอ้ไข่ที่มาอยู่ที่วัดบางเตยกลาง โดยพิธีการก็คือพระสงฆ์เก้ารูป เจริญพุทธมนต์และฉันภัตตาหารเพลก็จะมีประชาชนคนที่ศรัทธาและเคารพในตัวของไอ้ไข่ และก็เป็นศิษย์ของวัดบางเตยกลาง ทุกคนก็มาร่วมทำบุญเลี้ยงพระด้วยกันเป็นจำนวนมาก และในการนี้เราก็มีการจุดประทัด หนึ่งหมื่นนัด เพื่อฉลองให้ไข่วันนี้คือครบรอบสี่ปี ซึ่งหางประทัดได้เลขออกมาคือสี่ตัวไอ้สามตัวนะครับเก้าสี่สองและสองตัวห้าเจ็ด ซึ่ง พอเราทำบุญเลี้ยงพระ ฉันเพลเสร็จเรียบร้อยประชาชนก็ร่วมกันรับประทานอาหาร ก็พระสงฆ์ให้พร ทุกคนก็รับพรแล้วก็เป็นการเสร็จพิธี พิธีก็มีพิธีการก็มีเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี เชื่อไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณของท่าน นะครับอาจจะมีโชคมีลาภก็ได้โชคใครโชคมันนะครับขอให้ทุกคนโชคดี จากเราชาววัดบางเตยกลางขอบคุณครับ
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี